สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า พิงมีรถสวยๆรถครอบครัวสาวกคนรักครอบครัวห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ ใครที่เป็นสาวก MU-X กันบ้างคะคุณลูกค้า อัปเดตสต็อกเต็มๆให้กับพี่ๆได้ดูแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคลิปนี้สุดคุ้มแน่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือเป็นสาวก Isuzu mu-X นะคะ วันนี้เลยนะคะ พิงจะพาไปดูนะคะ คุณลูกค้ารอบตัวรถแล้วก็ทุกคันเลยนะคะ ที่มีอยู่ในส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ รับประกันแน่นอนในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะ มีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์นะคะ ฟรี 1 ปีให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ รถลูกค้ามีปัญหาอะไรนะคะ มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ หรือจะเข้าศูนย์ของ Isuzu ก็ได้ซ่อมฟรีหนูแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะ คุณลูกค้าแต่ละคันกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ คันแรกนะคะ คุณลูกค้า Isuzu mu-X นะคะ 1.9 Navi นะคะ ปี 2018 719,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ชุดแต่งรอบคันสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชุดแต่งด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้าไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้นะคะ ได้ล้อแม็กรมดำมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่น CD จอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลย ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาด้วย ตัวเนวิตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์อยู่ที่ 150,000กิโลนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปมาให้ นะคะ ตัวท็อปแบบนี้ราคาลดลงมาแล้ว 719,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีตัวสัญญาณการขโมยกระจกแท้เดิมจากโรงงาน มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังพื้นที่กว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลย สามารถพับเบาะลงได้นะคะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถพับเบาะลงได้แบบนี้ เอาเบาะขึ้นแบบนี้ได้นะคะ มีจอกลางให้นะคะ มีจอกลางให้ติดแอร์คือรอบคันเลย นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาหรือเป็นสาวกนะคะ คุณลูกค้า MU-X พิงบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดผ่อนเพียงแค่ 12,000เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้รถครอบครัวสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วยนะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีกระจกไร้ฝ้ามาให้พร้อมนะคะในส่วนของ ทะเบียนนี้ได้ทะเบียนนี้เลย 5030 นะคะ ลูกค้าได้ทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันกันสาดมีมาให้พร้อมเลยนะคะในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห สุดคุ้มแน่นอนได้ยางปี 2023 แม็ก two-tone มาให้นะคะ แม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลย มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อม มือจับแบบโครเมียมมาให้พร้อมเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานออปชั่นจัดเต็มแน่นอนสำหรับตัวท็อปตัวนี้ พิงบอกเลยว่าลูกค้าน่าสนใจสุดๆนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่ารถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกเยอะและประกันในส่วนของเรื่องตัวรถแน่นอนนะคะ อย่างเช่นคันนี้เลยนะคะ Isuzu mu X นะคะ 1.9 Navi ตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลกับราคาสุดพิเศษนะคะ 719,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลย แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันได้เลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคันสีดำสวยๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลขไมล์เพียงแค่ 59,000เท่านั้นเองนะคะ Isuzu mu X นะคะ 1.9 Dionic ปี 2020 นะคะ คุณลูกค้า 819,000 บาทนะคะ 819,000 บาทกับดอกเบี้ย 2.49 นะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ได้รถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ ไปใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวโฉมเขาเรียกว่าโฉมเก่าก่อนเป็นโฉม minor change มาให้ แต่ได้รถปี 2020 ไปใช้งานนะคะ กระจังหน้าของเขาจะเปลี่ยนมาแล้วนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ daytime มาให้อีกด้วยนะคะล้อแม็กตรงนี้เขามาพร้อมเลยได้เป็นล้อแม็กรมดำเช่นเดียวกันนะคะยางปี 2022 แม็กขอบ 18 นะคะ คุณลูกค้า ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ใครอยากดูภายในโทรเข้ามาเลย 082 704 3253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ครบเลยนะคะสำหรับคันทะเบียนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ทะเบียนนี้เลยนะคะ 6934 นะคะ คุณลูกค้าทะเบียนนี้เลย โฉมนี้นะคะ เรามีอยู่ 2 ตัวนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิมพ์มาดูอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้โฉมนี้โฉมเดียวกันเลยราคาเดียวกันนะคะ แตกต่างกันแค่เลขไมล์เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็น Isuzu mu X นะคะ 1.9 Dionic ปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ 819,000 บาท แต่เลขไมล์60,000 นะคะ เหมือนกันนะคะ กระจังหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเหมือนกัน แต่ที่สำคัญเขาแตกต่างกันเพียงแค่เลขไมล์กันเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของยางมั่ง ตัวนี้นะคะยางปี 2022 ตัวยางเหมือนกันนะคะแม็กขอบ 18 ได้เป็นแม็กรมดำมาให้ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ภายในเหมือนกันกับคันทะเบียน 86834 เหมือนกันเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วย นะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนะคะ มีจอกลางให้ด้วยนะคะ ติดแอร์รอบคันพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสีดำมี 2 คันราคาเดียวกันนะคะ คันแรกที่พิงพารีวิวเลขไมล์59,000ตัวนี้เลขไมล์60,000นะคะ 819,000 บาททั้ง 2 คันเลยนะคะ คุณลูกค้าทุกอย่างโครงสร้างทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียว หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ มาลองขับรถ test drive กันได้นะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของที่เก็บสัมภาระให้ดูนี่ พื้นที่กว้างขวางสามารถพับเบาะนอนเรียบได้เลย ติดแอร์รอบคันแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้นะคะ คุณลูกค้าทุกส่วนนะคะ คุณลูกค้าเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ กระจกของทาง Isuzu เดิมแท้จากโรงงานมีมาให้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีให้อีกด้วยนะคะ สามารถซ่อมศูนย์กันได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจห้ามพลาดนะคะ โทรเข้ามาติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูสีแดงอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวสีแดงตัวนี้เหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ เขาปรับราคาลงมาให้กับพี่ๆแล้วด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้า Isuzu mu-X 1.9 Dionic ปี 2019 นะคะ 779,000 บาทนะคะ ได้เป็นน้องสีแดงสวยๆแบบนี้เลย สีแดงเข้ามา 2 คันนะคะ ไปแล้ว 1 คัน เหลือ 1 คัน 779,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะเขาลดราคาลงมาประมาณ 30,000 แล้ว นะคะ คุณลูกค้าจะได้โฉมปีเดียวกับปี 2020 ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าจะได้ตัวโฉมเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้ได้เป็นสีแดงแล้วก็ได้สเกิร์ต รอบคันมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กยางปี 2023 แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วย นะคะ ตัวนี้มือจับแบบโครเมียมมาให้นะคะ ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคัน ตัวนี้เดี๋ยวพิงรีวิวให้ชัดๆเลย เพราะว่า เขาลดราคาลงมานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากให้ลองมาขับรถดูนะคะ มีตัวกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ระบบกันลื่น ระบบขึ้นดอยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen มี navi ให้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วย นะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เห็นไหมคะ เขาได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เขาเรียกว่าคานตัวรถของเขาก็เดิมๆนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนะคะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังมาให้นะคะ สามารถพับเบาะลงได้ ขึ้นเบาะลงแบบนี้ได้ นะคะทำให้ในส่วนของผู้โดยสารขึ้นได้แบบสะดวกสบายนะคะ สามารถพับเบาะเรียบแบบนี้ได้นะคะ ติดแอร์รอบคันมีจอกลางให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกนะคะ สาวก MU-X นะคะ บอกเลยว่าสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้าเพิ่งผ่านในช่วงตรุษจีนมาได้รถ สีแดงไปรับโชคแน่นอนบอกได้เลยนะคะ และที่สำคัญที่บริษัทเพชรยนต์เขามีคันเดียวเท่านั้นเองนะ เขาเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางสามารถพับเบาะลงเรียบได้สามารถวางของได้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้เขาเป็นของแท้เห็นไหมคะ เขาเป็นของแท้ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพไม่ถลอก ชุดไฟท้ายเขาเป็นของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวหรือเป็นสาวก MU-X นะคะ พิงบอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 นะคะ Dionic ปี 2019 นะคะ ปี 2019 นะคะ กับราคา 779,000 บาทนะคะ เลขไมล์ถืออยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะ คุณลูกค้าเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ รูปทรงของเขาสวยๆได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เลขทะเบียน 3 ตัว ตัวนี้นะคะพี่ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ Isuzu mu-X นะคะ 3.0 Dionic นะคะ ปี 2020 นะคะ 789,000 บาท ตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำสวยๆเลขทะเบียน 3 ตัว 840 นะคะ 789,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าได้เป็นตัวโฉมเดียวกันกับตัวโฉมสีแดงแต่ราคาต่างกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ค่ะพี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 เนาะไม่ใช่เครื่อง 1.9 ส่วนมากเครื่อง 3,000 น่ะจะมีลูกค้าตามหากันเยอะมากนะคะ หลุดมา 1 คันแล้ว แล้วก็สีเทาดำรุ่นนี้ สีนี้หายากอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ มองหาอยู่นะคะต้องจัดเลยคันนี้นะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ส่วนมาก MU-X ของเราจะมีในส่วนของเครื่อง 1.9 นะคะ ส่วนในเครื่องของ 3,000 นะคะ จะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ มีพรมกระดุมให้ ได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้พร้อมสามารถพับเบาะลงแบบนี้ได้ มีจอกลางมาให้นะคะ ติดแอร์คือรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะคะรถ PPV 7 ที่นั่งเอาไว้ใช้งานนะคะพิงค์ไม่ อยากจะแจ้งตรงนี้ว่าไม่ควรพลาดเลยนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าที่บริษัทเพชรยนต์นำรถเข้ามาเยอะมากๆนะคะอยากให้ลูกค้าลองขับรถหรือลอง เข้ามาชมก็ได้นะคะคุณลูกค้าไม่ซื้อก็ได้ติดต่อหาพิงค์เลยนะคะติดปัญหาติดขัดปัญหาอะไรนะคะโทรสอบถามแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ในเบาะของผู้โดยสารสามารถพับเรียบลงได้นะคะเขามีพรมกระดุมให้ กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะออปชั่นจัดเต็มแบบนี้จัดเลยต้องจัดนะคะสีเทาดำมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Isuzu mu-x นะคะ 1.9 นะคะ Dionic ปี 2019 นะคะ 789,000 บาทนะคะคุณลูกค้าสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย 082-704-3253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก mu-x นะคะคุณลูกค้าสีเทาดำสีแดงสีดำนะคะแล้วก็สีดำอีกหนึ่งคันที่อยู่ตรงด้านหน้าของพิงค์นะคะแล้วก็เข้าใหม่มาอีก5คันนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูรถที่พิงค์ให้ดูตอนนี้อยู่ประมาณ5คันนะคะคุณลูกค้าอยู่ประมาณ5คันนอกนั้นขายออกไปหมดแล้วนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าขายดีกันมากๆนะคะสนใจคันไหนนะคะโทรเข้ามาเลย 082-704-3253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะเรามี2สาขานะคะติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะคลิปต่อไปนะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ